ไกร ไกรศิระภพบ๊อคซิ่งยิม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณอาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สองร่องเสือ
อยู่ที่จังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมน้องที่นั่น
ก็เพชรตาเสือแล้วก็ก้าวไกลแล้วก็พี่ๆในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
14 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
163
น้ำหนักปล่อยๆมาไหมกี่กิโลครับ
ประมาณ49
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเก่งลบ เคยเจอกันมาครั้งหนึ่ง วันนั้นเจอกันที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนเขามาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์แต่วันนี้มาต่อย102มีปัญหาไหมอย่างนี้น้ำหนัก
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี้น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
เกินหน่อยหนึ่งครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อเนาะสบายๆ แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็เตะครับแข้งซ้ายดีครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วก็แก้ไขตรงนั้นด้วย คือวันนี้คิดว่าจะให้เขาล้างตาเราได้ไหม
ก็ต้องรอดูครับ
ทางดูรอดูนะ คิดว่าวันนี้เราย้ำเขาได้ไหมล่ะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งไหม
ก็น่าจะได้
ต้องน่าจะได้เนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆกี่ทั้งหมดกี่ไฟต์เนี่ยที่ต่อยมา
ประมาณ60ไฟต์ครับ
60 ไฟต์ได้ไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
มังกรเหล็กครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
อ๋อพ่ายแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ที่รังสิต
100 ปอนด์ครับ
อ๋อ100 ปอนด์มีวันนี้ที่มา102ใช่ไหม ก็คือไม่เป็นปัญหาสบายๆร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 100% ครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย ว่าจะย้ำได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากแฟนคลับ ขุนไกร ไกรศิระภพบ๊อคซิ่งยิมครับและแฟนคลับที่อยู่ฉะเชิงเทรานะครับช่วยเชียร์ผมด้วย
เต็มที่แน่นอนนะครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ